ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐพร นาคสุวรรณค่ะ คุณครูโรงเรียนศาลแม่อากาศโรจน์มณีค่ะ การแนวทางการใช้ DLTV ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็คือจะ ใช้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 โดยใช้ในทุกรายวิชายกเว้นวิชาศิลปะกับพละศึกษาค่ะ ที่จะมีคุณครู ที่เชี่ยวชาญสอนเองค่ะ ที่ชอบที่ประทับใจนะคะก็คือ อย่างแรกก็คือเป็น สิ่งที่ช่วยลดภาระครูแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งในโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ คุณครูกับจำนวนชั้นเรียนไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าคุณครูคนหนึ่งจะต้องดู2ห้องเรียนนะคะ ก็จะมีการต้องสอนควบชั้น แล้วก็แน่นอนว่าสอนไม่ตรงเอกค่ะ โดยเฉพาะน้องๆที่เป็นคุณครูอัตราจ้าง ก็อย่างเช่นคนปัจจุบันน้องๆก็จะเป็นเอกพละศึกษา แต่ว่าน้องๆจะต้องสอน 9 รายวิชาด้วยตัวเองค่ะ ก็ตัว DLTV นี้ก็จะมาช่วยให้น้องสามารถจัดการเรียนการสอนได้ครบในทุกรายวิชาค่ะ นอกจากในเรื่อง การเรียนการสอนแล้วนะคะ ก็ยัง ช่วยลดภาระงานครูในเรื่องของใบงานสื่อการเรียนการสอนนะคะ ที่มีให้ครบคุณครูก็จะไม่ต้อง ออกแบบใบงานมากนะคะ มีทั้งหมด 9 รายวิชา อาจจะมีการ ออกแบบสื่อเสริมหรือว่าหาใบงานข้างนอกมาเสริมให้กับเด็กๆได้บ้าง แต่ว่า สื่อหลักของ DLTV ก็จะช่วยลดภาระตรงนี้ค่ะ ถ้าข้อเสนอแนะก็อยากจะ ให้มีคลังข้อสอบค่ะ เพราะนอกจากใบงานแล้วเนี่ยช่วยลดภาระคุณครูได้มากเลย ทีนี้ คุณครู1คนอย่างที่บอกค่ะสอน 9 วิชาก็ 2 ระดับชั้น นั่นแปลว่าคุณครู1คนจะต้องออกข้อสอบ 18 ฉบับต่อ1เทอมค่ะ ก็ถ้ามีคลังข้อสอบที่เนื้อหาสอดคล้องกันกับของคุณครูจากไกลกังวลนะคะ ก็จะสามารถช่วยลดภาระให้คุณครูได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ผมชื่อนายธนชัยพุ่มจันทร์นะครับ เป็นครูอัตราจ้างอยู่โรงเรียนศาสตร์แม่อากาศครับ ก็คือเอา DLTV ครับมาใช้ เพราะว่าบางทีเราจบมาไม่ตรงเอกอะครับ ก็พวกวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรพวกเนี้ยครับ เราก็ได้ทาง DLTV ครับ เข้ามาช่วยเราทำให้เราสอนได้ดีขึ้นนะครับ ดีครับมัน DLTV มันมีกิจกรรมอะครับ ให้เด็กๆเราได้สนุกไปกับกิจกรรมที่คุณครูเขานำมาให้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกิดไกรเอี่ยมโฉมครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยรัตน์เขียวมรกตนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมานิเสรีสำราญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุธาสินีแตงอ่อนค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนศาสตร์แม่อากาศค่ะ ครู DLTV ใจดีครับ แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นเยอะ
ครู DLTV ช่วยสอนเด็กให้เข้าใจอะค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะเลยค่ะ
ครู DLTV ใจดีค่ะ แล้วก็ชอบหากิจกรรมให้นักเรียนมาเล่นกันค่ะ
ครู DLTV ใจดีมากค่ะ ชอบวิทย์เพราะว่า มีกิจกรรมให้เล่นเยอะ แล้วก็มีทดลอง
ชอบสุขศึกษาค่ะ เพราะว่าได้ออกกำลังกาย
ชอบภาษาไทยค่ะ เพราะว่าเขาให้ดูเกี่ยวกับสื่อการสอนค่ะ แล้วก็มีนิทานให้อ่านด้วยค่ะ
ชอบการงานครับ เพราะว่าจะได้รู้เรื่องการปลูกผักอะไรพวกนี้ครับ
เรียน DLTV เรียนดี มีความสุข เย้